เปิดกล้องไหมนี่
ครับนะ ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผมปลานิ้นตัวงามๆครับ ปลานิ้นตัวงามครับผม กำลังจะเปิดคลิปครับผมคือลงเบ็ดแล้วครับ ไปรุ่นต่อครับผม มันๆครับรุ่นกันครับผม ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมที่เขามารับชมทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้พบกับผมครับนาเจครับผมหรือว่าช่อง JJ Channel ครับ วันนี้ เป็นวันหยุดพิเศษครับก็เลยมาตกปลาที่เก่าครับมื้อนี้ มาหม่องเก่าครับหม่องเดียวกับ EP ที่แล้วครับผม เป็นบ่อดินแถวคลองเจ็ดหนองเสือครับผม กะ ยังไม่ทันเปิดคลิปเลยครับผมลงเบ็ดได้ประมาณ10 นาทีแล้วครับ ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับผม แล้วก็ ปลาสร้อยมาตัวหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ 9:40ครับผม ผมก็ลงเบ็ดประมาณ 9:15 9:20นี่แหละ ก็เลย พอดี หมาเรา คาแต่เห็ดโฮมครับนี่ครับผมเห็ดผาบงผาใบครับ เพราะว่า หมามื้อนี้ ต้นไม้หายหมดเลยครับผม สงสัยจะมีหน้า เขามาตัดไปทำฟืนครับผม ก็เลยต้องหาโฮมอยู่ครับ ก็มากับผบ.คือเราครับผม ผบ.นั่งอยู่นี่ครับผมให้ปั้นเหยื่อครับฝึกผบ.ปั้นเหยื่อครับผม แดดดีครับตอนมาเหมือนฝนจะตกตอนนี้แดดออกฮ้อนครับผม ไปรุ่นไปเคลียร์ไปน้ำกันครับผมที่แน่ได้ปลานิลมาแล้วตัวหนึ่งกับปลาสร้อยครับ เดี๋ยวเมืองมาจะมี ยี่สกไหมอีกบ่มือนี้ เรารุ่นไปน้ำกันครับผม ก่อนจะรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจผมในเด้อครับผม เหยื่อสูตรเก่าครับสูตรเดียวกับ EP ที่แล้วครับผมเป็นเหยื่อที่ผม ผสมขึ้นมาเองครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพยายามหามุมตั้งกล้องให้ได้ครับผมเพราะว่าโฮมหายหมดเหลือเกินโฮมบ่มีเลยต้นไม้ถูกตัดไปหมดเลยครับผม ไปครับผม นี่แหละครับผมเบ็ดผมหาคันคือเก่าครับผมแต่ก็ตายเบ็ดเป็นชินุเบอร์หนึ่งคือเก่าครับผม นี่เป็นบรรยากาศครับจากต้นไม้ครับผม นี่เป็นหลักฐาน ตอไม้ครับผม โดนตัดหมดเลยครับผม นี่ครับผมนะครับผม โดนตัดหมด ตอนนู่นก็โดนตัดนี่พอครับผมก็เลยนั่งเฮ็ดกึ่งผ้าใบครับผม ครับผมโดนตัดหมดเลยครับผม ไปรุ่นกันครับผม ครับนะ ตัวนี้ครับผมปลานิ้นครับปลานิ้นตัวที่สองครับ จะเป็นปลาตัวที่สี่แล้วครับผมเมื่อกี้ก็ได้ตะเพียนขึ้นมา ผมกำลังว่าจะเปิดกล้องครับ นี่เปิดว่าทันครับผม นี่นะครับผมตัวงามเลยครับผมฝ่ามือใหญ่ก็เป็นน่าจะครึ่งโลได้อยู่ครับผมตัวนี้ครับ นะครับผมใหญ่อยู่ครับผม มันครับผม กินยางงามเลยครับผมเสียดายว่าได้เปิดกล้องครับเปิดประทันครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:50 ครับผม ก็ได้ปลานี้มา2ตัวปลาตะเพียนมาตัวหนึ่งแล้วก็ปลาสร้อยตัวหนึ่งครับผม ปลานี้กับตัวงามอยู่ครับผมปลาตะเพียนกับตัวงามครับตัวซ้ำๆกันปลาตะเพียนไม่ได้ทาย มื้อนี้ยังไม่ได้ช็อตปลากินเลยครับผมเนื่องจากผมหาได้ เฮ็ดโฮมหม่องตั้งกล้องนะครับผม เพราะว่า โฮมเขามาตัดไปมันมีหม่องตั้งกล้อง ที่นี่มันก็ กินตอนเอาบ่มีโฮมกำลัง หาเชือกเฮ็ดโฮมครับ ก็ไปเมืองครับ ว่า จะมีบ่ ตอนนี้ก็ 10:50 ครับผม ไปรุ่นกันครับผมมีโฮมหม่องตั้งกล้องแล้วไปลุยครับ
อ๋อจุด
นิน
เสียงไงก็มาจีอยู่เอารถทอง
เอาอยู่ตัวนี้ ปลานินครับผมปลานินหน่อยครับ ไส้เดียวครับย้วย400ไร่ที่ผมไปตกตะไคร้นะครับผมไส้เดียวกันนะครับ
เอาให้อยู่
บ่อยู่ บ่อยู่
อยู่วะ ไม่ซ้ำกัน ไม่ทันได้ซ้ำเลย ไม่ต่อจริงๆ
ปลาน้อย
ตัวหน่อยเสีย ต่อเบาๆ
ตัวน้อยปลาน้อย
บ่อยู่ <laughs> ทำซีเลยไรเลย
ปลาหมอดิวะปลานินวะ
มันนิ่ง
ปลานินเลยเนาะ เอาเงี้ยมาควัน ตะไคร่หาเต็นท์มาลงก็อย่าเต็มมือดิวะ ไม่อยากที่400ไร่แต่ตะไคร่หาเต็นท์มาลงอ่ะ โคตรน้ำ มาแล้วครับนะ นางฟ้าครับเสียดายครับว่าเห็นช็อตกินครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม มาตอน เที่ยง40ครับผม เสียดายว่าเห็นช็อตกินครับผมตัวนี้มีโลครับผม เดี๋ยวผมสั่งให้มึงครับผม ดึงทั้งนี้นะงานบอก
นี่เลย
นะครับมาแล้วครับผมสั่งแล้วครับผม ไม่รู้เห็นปะนะครับผม โลครับโลพอดีครับ ไม่รู้จะเห็นปะนะครับผม โอ้สุดยอดครับผม เดี๋ยว มันครับ แชะหนึ่งลูก
อืม อืม นี่ เปิดกล้องไหมนี่ หนูมันติดก้นดอก ไม่รู้นะ ติดก้นหู
ที่หายถึงก้อนก่อนละ
เห็นบ่น่ะ มามาไปลงไป เอา ไหน ใช่เลย
ตะโกกตะโกก วิ่งด่างมันสั่น ตะโกครับนะ มันครับผมตัวใหญ่ครับผมน่าจะมีรู้ครับตัวนี้ ไม่รู้ก็เกือบรู้แล้วครับผม กินงามครับผม มันครับ เอาแบบนี้นะ ครับนะ อันนี้ครับผม ตัวงามครับผม มันครับผม
รุดดิ เอาผาปะนี่ แล้วผาให้
เดี๋ยวกระดาษทิชชู่มาดู
เอา
ผ่านมาก่อน นะมึง ผลของปลานิ้นครับ กับปลานิ้นโดยบระวังครับผม
นี่นี่คือ
ครับผม มันครับ ครับน่าครับ ตอนนี้ก็ 4:50 49 50แล้วครับ ผมก็ได้คิดไปตั้งแต่ 4:30แล้วครับผมไม่สุดท้ายที่ผมเปลี่ยนเงียลงไปตอน ประมาณ 3:30มันเงียบครับผมไม่สุดท้าย ที่ผมเปลี่ยนลงไป 3:40เนาะผมเปลี่ยนถึง 4:30เงียบครับ ว่ากะ ติดขึ้นมาปลานิดหน่อยทำ2 นิ้วครับผมปล่อยลงไปแล้ว มาเมืองผลงานมื้อนี้กันครับผม นี่เลยครับผมผลงานมื้อนี้ครับผม ก็จะมี ปลานิลครับตัวนี้โอ้เสียดายครับตายแล้วครับผมเสียดายแห้ง ตัวนี้ครับรู้แล้วครับผมแล้วก็มีไส้นี่อีกครับ 3-4 ตัวครับผม4 ตัว ปลานิลทั้งหมด4 ตัว ปลาตะเพียน1ปลา ตะโกก1ครับผมตัวนี้เป็นตะโกกครับ ตะโกกตัวนี้ก็น่าจะโลอยู่ครับผมเดี๋ยวไปเมืองยี่ห้ออีกทีนึงครับ เดี๋ยวพวกปลาน้อยๆนี่ผมก็จะ ปล่อยคืนครับผมเป็นปลานิดหน่อยปลาหมอตะกับผมจะปล่อยคืน ครับผม ครับก็เป็น ที่ได้มา 4-5 ตัวครับ กับสร้อยครับ ปลานิ้นปลาหมอตะกับครับ 4-5 ตัวแต่ผมเอาไปปล่อยคืนครับผม ครับปลาน้อยก็ถ้าผมเก็บเมดก็ได้เป็น10 กว่าตัวอยู่ครับแต่ว่าผม มันจังหวะเปลี่ยนเงียผมเอาขึ้นมาผมก็ปล่อยลงปล่อยลงน้ำเก็บใส่ไว้น้ำปล่อยลงน้ำครับ กะ พอใจครับมื้อนี้ จากผมลงไปก็ประมาณ9 โมงเนาะ ถึง4 โมงครึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควรได้กะ ผลที่ได้ก็คุ้มครับ เงียตัวนี้ก็เป็นเงียสูตรของผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับผมเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปลงให้เมืองว่าผมใส่อย่างไง แต่เป็นเงียที่ผมมักไว้นานแล้วครับผม กะ ขอขอบคุณครับขอบคุณนานาที่เขามารับชม แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับที่เขามารับชม แล้วก็ ขอบคุณที่คอยติดตามให้กำลังใจครับผม ผมกับ เจหรือว่าช่อง JJ Channel กับพบกับพ่อแค่นี้แหละครับมื้อนี้คลิปนี้ครับ ก็รอเมื่อว่า EP หน้าผมจะไปตกปลาอยู่ไส แต่อาจจะมาหม่องเก่าครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโรคเป็นภัยมาตรงนี้ก็มันบ่วุ่นวายครับแล้วก็บ่ค่อยมีหน้ามาตกด้วย ผมมากับวันนี้ก็มีหน้ามาตกอยู่ สองท่านอยู่มุมนั่น ก็ถามกันอยู่ครับก็บ่ไกลกันมองเห็นกันก็ถามกันอยู่ เพิ่นก็ได้อยู่ครับผมตอนนี้4-5 ตัวอยู่ครับผม ก็รับชมแล้วก็อย่าลืมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจในเด้อครับผม EP นี้ก็พอแค่นี้แหละครับผม หน้าท่านไหนออกหมายก็ขอให้มันๆนะครับผม ผบก็เตรียมขึ้นรถแล้ว ดีแต่มื้อนี้ฝนมาตกครับ สวัสดีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบาย นี่ครับผมทางเข้าไป นี่ก็เป็นถนนครับผม ตรงโค้งนี่ก็ น่าตกได้ครับผมตรงโค้งตรงมุมตรงโค้งถนนนี่ครับ ตกได้ครับผม ผมก็ตกอยู่หน้านี่ แล้วก็มีหน้าตกอยู่หน้านี่ครับถัดกันไปครับผม หน้าเพื่อนก็ได้อยู่ครับ ตอนผมมารอบก่อนต้นไม้หลายครับมาเมื่อนี้เตือนแล้วครับผมเอาให้เพื่อนตัดน่าจะไปเผาถ่าน ครับมาเมืองผลงานกันอีกครั้งครับผม ครับนี่ผลงานครับกับปลานิลครับผมตัวนี้โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือเลยครับผม ครับปลานิลครับผมไซส์นี้ครับผมไซส์ฝ่ามือครับผมอีก3เป็น4ตัวครับปลานิลครับ ปลาตะโกก1ตัวครับผม ปลาตะเพียนครับผม แล้วก็ ปลาตัวนี้ว่าจะปล่อยมันตายครับ ก็เลย ไม่ได้ปล่อยครับตายก็เลยเอามา สุดยอดครับมื้อนี้ครับ โอ้ตัวนี้งามครับ ภูมิใจเลยครับเห็ดตัวนี้ ยอดเลยครับผม มันๆครับ